อีโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้ก็จะพาไปดูนะ monster นะครับ2-3 ดาว3-4 ดาวนะครับผมว่ามีตัวไหนบ้างเนาะที่น่าปั้นนะครับก็จะพาไปดูแค่เฉพาะ3ธาตุหลักก่อนนะสำหรับธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะครับผมนี่ซื้อไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไหนก็เข้าเกมมาวันนี้เพิ่งได้เข้าเกมนะครับพอดีว่าลูกชายป่วยด้วยยังไม่หายเลยนะครับก็เดี๋ยวทยอยทำคลิปลงให้นะเพื่อนๆนะสำหรับข้อมูลของคอนเทนต์มือใหม่แล้วก็ ทีมฟาร์มที่เพื่อนขอเข้ามาใครอยากดูคลิปไหนนะครับคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวทยอยทำให้นะครับผมทีนี้เนาะก็จะเป็นเรื่องของในส่วน monster 3-4 ดาวนะเอาธาตุปกติก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า หลายคนเนี่ยน่าจะได้มาแล้วก็เฮ้ยไอตัว 3-4 ดาวตัวนี้มันปั้นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะด้วยกันที่คลิปนี้นะครับ ตัวแรกนะครับแถวแรกเลยเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ธาตุไฟเนาะนะครับ ผมจะพูดถึงตัวที่คนส่วนใหญ่ปั้นเล่นแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะเพื่อนนะตัวไหนที่แบบว่า ปั้นได้บางคอนเทนต์เนี่ยผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นแบบว่าเอา standard ที่คนก็ทำกัน <laughs> คนทั่วไปปั้นเล่นกันเนาะตัวแรกนะครับอินุไฟนะอ่องเอาไว้ขั้น2นะครับตัวนี้ดีมากเนาะ ก็เป็น monster ที่ยังดีแล้วก็ยังน่าทำเล่นในช่วงแรกๆนะครับ rune ที่ใส่ก็เป็น EX หรือเป็น rune damage ก็ได้เนาะก็เน้นนะครับ Attack Crit Damage Attack นะครับผมเนาะเป็นตัวที่ตีแล้วก็ลากเพื่อนได้นะแถมมีเกราะแตกด้วยนะครับแล้วก็ติด passive ที่แบบว่า ขวนเพิ่มปะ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 นะแล้วก็ยังสามารถนะครับลด cooldown ได้ด้วยนะเวลาที่ฆ่า ศัตรูตายแล้วก็ได้ turn ต่อนะครับประมาณนี้เนาะนะครับตัวต่อมากิฟฟอนไฟตัวนี้เชียร์มากนะครับ ควรทำประมาณตัวที่2หรือ3ของ ID ก็ได้นะครับผมจะช่วยให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะเนี่ยอันนี้มีอยู่ในคลิปมือใหม่คลิปที่แล้วด้วยนะ ต่อมาหอมไฟครับผมตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าทำตัวนี้อาจจะทำตัวที่เท่าไรของ ID ก็ได้เอาที่ ID คุณพร้อมนะเอาที่แบบว่าคุณอยากจะเริ่มลง Guild War Siege War หรือมังกร3หัวนะครับ rune ก็เน้น speed นิดนึงเนาะเพราะว่า skill 3มี buff ดาบนะ skill 2มีทะลุ defense นะครับลง Guild War Siege War แล้วก็เอาไปลงในส่วนของมังกร3หัวได้ครับค่อนข้างดีค่อนข้างน่าทำเนาะตัวต่อไปนะครับในแถวนี้ผมข้ามไปเลยแล้วกันเนาะก็จะมาที่กิมไฟนะครับกิมไฟก็ยังน่าทำอยู่เพราะว่าเป็นตัวละครเดียวในเกมนะที่ผมนึกออกนะฮะน่าจะตัวเดียวในเกมนี่แหละ ที่แบบว่าถ้าเกิดมีการติดพิษนะครับอย่างเช่นเราไปกับตัวแจกพิษนะครับแล้วเราปล่อยพิษใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะยิ่งโดน แรงขึ้นนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเพิ่มความเสียหายของพวกทั้งหมดนะครับปริมาณความเสียหายเนาะที่ได้รับ นะจากความเสียหายขึ้นไป2เท่านะครับนอกจากนี้เมื่อโจมตีใน turn ของตนนะครับจะมีโอกาส 50% ด้วยที่ห้าม heal นะครับเพื่อนๆนะ passive คือดีมากนะครับแล้วก็ skill นี้ก็คือมี โจมตีด้วยเขียวพิฆาตนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับก็ถือว่าดีมากยังน่าทำอยู่ยังเอาไว้ไต่หอ hard ได้ดีนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครที่ใช้ฟาร์ม golem แล้วนะเพราะว่าเขาไปฟาร์มอาบีกันหมดแล้วนะครับตัวต่อไปก็เป็นนางริมนะครับหรือในพานเนี่ยอันนี้นะครับเป็นตัวที่หาง่ายปั้นง่ายสุดแล้วในการลงมังกร3หัวใครพร้อมทำมังกร3หัวทำเลยครับตัวนี้เก่งนะฮะต่อมาก็ อันนี้ผมเล่นมาตั้งนานแล้วผมยังไม่มีน้องแอนหรือว่าเขาเกิร์ลไฟเลยนะแม่นะ <laughs> อันนี้หายากมากนะครับ ต้องซื้อในกิลเนาะ แล้วก็ตัวต่อไปครับผม แฝงไฟตัวนี้นะฮะ เอาไว้2ดีมากนะครับ เอาไว้เล่น Guild War Sig War นะครับ เป็นตัว3ดาวที่ ปั้นได้ช่วงเล่น Guild War Sig War เนาะ แล้วก็น้องฮาร์ครับผม น้องฮาร์นี่ สาย Guild War Sig War RTA บอกเลยว่าต้องมีนะครับ3ดาวที่เก่งมากเดี๋ยวนี้เก่งสุดๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะยังดองไว้ก่อนได้เนาะ ก็หางไฟครับผมเอาแค่ leader skill พอนะครับที่เหลือก็ใส่ rune ไฟแล้วก็แค่นี้แหละจบไม่ต้องปั้นแต่ต้องมีนะครับเมียไฟสำคัญมากเอา awake เสร็จปุ๊บ ใส่2ไฟ1วิวไปอยู่ในมังกร3หัว จบแล้ว <laughs> แค่นั้นแหละนะครับนินไฟเนาะตัวนี้ใครมีนะครับ ID ประมาณแบบว่าเริ่มไต่หอ hard ควรมีเพราะว่ามันจะไปติดชั้นวาแสงนะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใส่ rune ดูดเลือดแล้วปล่อย auto ได้เลยเก็บวาแสง2ตัวในหอได้สบายครับ แล้วก็เล่นใน Guild War Sig War ได้ด้วยนะสำหรับนินจาไฟก็ค่อนข้างดีครับไพ่ไฟนะตัวเริ่มมา4ดาวแล้วเนาะนินจาไฟไพ่ไฟก็ดีครับมี lead speed นะเอาไว้เล่นใน Guild War Sig War หรือเป็นตัวลบ buff ที่ดีเลยนะครับลบ buff แถม stun ด้วยนะตัวนี้นะค่อนข้างเก่งนะครับ Phantom ไฟนะครับเอาไว้ลงในส่วนของถงวิญญาณได้แล้วก็ไปลงในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเพื่อนๆที่มันเป็นหลุมมิติเนาะ นะฮะ หลุมมิติที่เอาไว้ฟาร์ม rune นะครับเพราะว่าด่านสุดท้ายเนี่ยมันต้องตีทะลุ defense นะฮะตีทะลุ buff อมตะนี่แหละตัวนี้มันตีทะลุได้นะของบอสนะครับ แวมไฟนะครับตัวนี้ดีเลยควรปั้นนะครับ ทุก ID ต้องมีเนาะ พิษไฟตัวนี้ก็ดีครับกลาง buff อมตะนะฮะ1 turn แล้วก็พ่อมอบ buff ภูมิคุ้มกัน3 turn ก็ส่วนใหญ่ใส่เป็น rune EX View หรือว่า rune Swift speed สูงสุดนะครับ แส้ไฟตัวนี้เอาไว้ลงนะครับในส่วนของ BJ ไฟนะคนมีคนทำนะครับต่อมาก็ Magic Knight ไฟนะครับตัวนี้ สายฟาร์ม Necro ต้องปั้นนะครับ ควรปั้น เก่งยังเก่งอยู่นะยังเล่นได้นะครับตัวนี้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะเพื่อนนะสามารถเอาไว้ฆ่าตัวที่แบบว่ามันฮิวเก่งๆแบบป่วนๆอย่างเช่น อะไรล่ะ ตัว โทเทมลมนะหรือว่าเงือกแสงได้นะครับตัวนี้เนาะแล้วก็เอาไว้ลงในส่วนของมังกรสามหัวได้ด้วยนะครับนะเพราะว่ามันมีในส่วนของตาประทับนะครับ ต่อมากุ้ยผมก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะตัวนี้ก็ไม่ค่อยเชียร์มีตัวนี้ค่อนข้างเชียร์ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามารถพาเราไปลงการฟาร์ม rune ที่เป็นในส่วนของ rune โบราณแรกๆได้นะที่หา rune ขี้แดมอะไรพวกนี้ฮะเพราะว่ามันมีโล่เนาะแล้วก็อยู่ใน Guild War Sig War ได้ครับตัวนี้ ก็ยังน่าทำอย่างค่อนข้างเก่งพินไฟครับผมพินไฟค่อนข้างดีเลยนะสามารถเอาไป fill Paladin แสงแล้วก็สามารถเอาไว้เล่น Guild War Sig War ได้ด้วยนะครับ skill เต็มเก่งมากตัวนี้เนาะ จากไฟตัวนี้ครับถ้ามีปั้นได้เลยใช้หลากหลาย content เป็นตัวฟาร์มที่ดีนะครับ มุมไฟนะมุมไฟจะเก่งไปทั้งเรื่องของการไต่หอนะครับใครที่อยากไต่หอ hard auto หอ hard auto หอ normal ก็ทำไปเล่นด้วยกันได้เนาะแล้วก็มี sniper นะครับ sniper ตัวเนี้ย ก็เป็นสาย Guild War Sig War นะใครที่เล่น Guild War Sig War นะครับต้องปั้นนะเอาไว้กันบ้านนะครับ แล้วก็โอนิไฟนะครับโอนิไฟก็เก่งนะเก่งมาก สายศาสตร์นะครับทีมศาสตร์เลยตัวนี้ใครมีสลัดน้ำพลลมเนี่ยปั้นเลยแล้วหรือว่าไม่มีก็ปั้นลงได้ครับเล่นได้เก่งมาก ก็จะมี ตัวนี้ก็ปั้นมาเฉยๆนะเอามา buff นะครับเอามาเป็นตัว buff คล้ายๆ คือต้องบอกว่าตัวในส่วนของ Blacksmith เนี่ยนะครับธาตุไฟธาตุลมธาตุมืด เล่นได้หมดเลยนะครับก็คือปั้นมาแบบใส่ rune 2ไฟ1วิวเล่นได้แล้วนะครับเอามายืนเฉยๆ นะครับยืนจาก passive เนาะธาตุไฟก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับที่ควรปั้นเนาะส่วนตัวอื่นนะครับก็จะเป็น content ตั้งหากนะแบบว่าถ้าเกิดใครอยากทำเล่น ก็ทำได้เล่นสนุกสนุกนะครับต่อมาในส่วนของธาตุน้ำบ้างเนาะ ธาตุน้ำนะครับเริ่มจาก3ดาวนะครับผม3ดาวตัวแรกนะครับ มีน้ำ แค่ awake ใส่ rune พอนะครับเอาไว้ลง BJ Fight นะครับผมไม่ต้องปั้นอะไรมากมายตัวนี้ควรปั้นนะอย่างน้อยๆควรมี1ตัวนะอาจจะยังไม่ต้องทำ3ตัวก็ได้นะปัจจุบันนะครับแต่ควรมีสัก1ตัวเนาะอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ไปอยู่ใน BJ ฟาร์ม rune BJ Fight นะครับแล้วก็ไปช่วยลงดันอย่างอื่นได้มันช่วยแบบว่าพาเพื่อนไปได้พาไปลง Necro นะชั้น Abyss ได้นะครับ แล้วก็ วูบน้ำตัวนี้ก็ดีนะแต่ต้อง awake 2ครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังค่อนข้างเก่งนะเมื่อก่อนนี่คือ meta เลยนะแบบ จนโดน nerf ไปนะแปลว่าปรับ cooldown เพิ่ม1 turn คนก็เลยใช้น้อยลงนะครับสามารถห้ามฮิวได้นะสามารถเกาะแตกได้สามารถฮิวแล้วก็เร่งเกตนะครับมี buff ด้วยเนี่ย นะ buff speed buff กัน critical ด้วยนะค่อนข้างดีเป็นตัวที่น่าเล่นอยู่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเมแกนนะหรือแม่มดนะครับใครไม่มีตัว buff ดาบชั้นดีเร่งเกตเนี่ยใครไม่มี ตัว5ดาวอย่าง ชื่ออะไรนะ จินน้ำเนาะจินน้ำหรือว่า ทะเลทรายธาตุน้ำเนี่ยนะครับก็ปั้นได้นะตัวนี้นะครับ เอาไป buff ได้ค่อนข้างดีเลย กิมน้ำช่วงแรกอาจจะปั้น5ดาวก่อนก็ได้นะเอาไว้ไต่หอนะครับช่วยได้แจกพิษเนาะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ปั้นได้นะเป็นสายกิวอซิกวอลคล้ายแฟงไฟครับผมนะไว้เล่นได้เฉพาะทางนะครับ ส่วน4ดาวเนาะ4ดาวผมข้ามมาที่ผัวน้ำเลยนะผัวน้ำเนี่ยต้องมีต้องปั้นนะครับใครได้มาเนี่ยช่วงแรกปั้นได้เลยเล่นได้เลยนะครับ rune ก็เป็น speed HP แม่นยำหรือ speed HP HP ออฟรองแม่นยำสูงๆนะครับผม แล้วก็จะมีโจ๊กน้ำโจ๊กน้ำนี่เป็นตัวนี้น่าสนใจนะเป็นตัวที่วางระเบิดได้คือคุณทำแม่นแค่35ก็พอแล้วในการวางนะมันยังไงมันก็วางติดนะมันไม่นะ ยังไงมันก็วางติดนะครับวาง ระเบิดได้แล้วก็แรงด้วยตัวเองตายไปเกิดมาบีบอมตะมีว่าวิวแล้วก็ยังสามารถวางระเบิดได้ถ้าเกิดยังไม่ได้วางถ้าเกิดตายไปก่อนนะครับ มีน้ำก็เป็นตัวโซโล่อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะเอาไปเก็บมอนธาตุไฟนะครับผมปั้นได้ ไพ่น้ำก็เป็นตัวสายศาสตร์อีกตัวหนึ่ง ที่ปั้นไว้เล่นได้นะครับอย่างเช่นช่วงแรกเราอาจจะเล่นเป็นสลัดน้ำโจ๊กลมไพ่น้ำเนี่ยนะมีตัวลบ buff หรือมี monster อย่างเมแกนอะไรเงี้ยก็เล่นได้ครับผมเนาะ แล้วก็ใครที่ rune แน่ๆเนี่ยก็สามารถเอาไปฟาร์มในส่วนของ มังกรอบิทาได้ด้วยครับก็ถือว่า ยังน่าสนใจอยู่ ต่อมานะครับอย่างแวมน้ำเนี่ยมันเล่นเฉพาะทางผมขอข้ามไปแล้วกันนะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะหมวยน้ำก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ปั้นได้นะครับซึ่งคนจะใช้หมวยน้ำในส่วนของช่วงต้นเกมนะใช้เคลียร์ดันหนอนสีใช้ลงมังกร3หัวได้นะครับตัวนี้ก็ ยังน่าทำบอลน้ำนะครับบอลน้ำก็ยังดีอยู่นะเอาไว้ใน Guild War Sig War หรือใน arena ก็ได้เนาะเป็นตัวเล่นเกตนะครับเล่นเกตได้แล้วก็ใส่ debuff ให้ฝั่งตรงข้ามด้วยเนาะ 2 อันนะครับก็ถือว่าดีนะแบบว่า ลบ buff ติดเกาะแตกแล้วตัว damage ก็ตามอะไรเงี้ยยังเล่นได้อยู่เนาะนะครับ ตัวต่อมานะอันนี้ใช้ได้พอเล่นได้อยู่นะตัวนี้ก็พอเล่นได้อยู่แต่ว่า มันไม่ถึงกับแบบว่าคือบางบ้านไม่มีก็ได้นะก็เลยข้ามไปแล้วกันนะสลัดน้ำครับใครมีต้องปั้นนะตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ buff ดาบเกาะแตกด้วยเนาะออกหลังตัวลบ buff นะครับดีมาก ต่อมาเงือกน้ำนะครับเงือกน้ำเนี่ยปั้นได้เนาะตัวนี้นะครับสามารถล่นระยะเวลา debuff ได้อย่างสมมติว่าเราติดระเบิดใช่ไหมแต่ว่าเวลามันจะเข้า turn เนี่ยนะครับ สมมติเอาเราขึ้นมืดวางระเบิดมาพอเข้า turn แล้วนะมันก็จะยืดระยะเวลาของระเบิดอย่างเช่น เพื่อนเรานะครับโดนวางระเบิดเนาะ2 turn ใช่ไหมพอน้องเข้า turn ระเบิดก็จะเป็นแบบเหมือนกับว่าอีก3 turn กว่าจะระเบิดถ้าเย็กมาก็เป็นประมาณว่าอีก4 turn จะระเบิดอย่างเงี้ยนะก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ สามารถ skill 1 skill 2เหมือนเงือกแสงเลยนะต่างแค่ skill 3นะครับ ตัวไหนอีก Magic Knight อันนี้ทุกคนต้องปั้นอยู่แล้วเนาะช่วงต้นเกมนะครับ ยังไงก็ต้องปั้นนะฮะ แล้วก็อ่ะมาถึง4ดาวกันบ้างนะครับ4ดาวที่ผมมองว่าควรปั้นนะต้องมีนะ น้องทาเรียนะครับหรือจักน้ำบูมน้ำเนี่ยเก่งมากนะครับผมเนี่ย2ตัวเนี่ยตัวลงน้ำตัวพาฟาร์มชั้นดีเลย ได้น้ำนะครับเป็นตัวที่ปั้นง่ายเนาะแล้วก็มีตัวให้ fill ด้วยนะอย่างเช่นธาตุลมนะครับตัวนี้ดียังไงตัวนี้สามารถใบ passive ได้นะอย่างสมมุติว่าใครยังไม่ได้อีฟิตไฟเนาะเล่นในช่วงแรกไต่หออย่างเงี้ยโอ้โหพี่ เจอไอ้ดันฟินิกเจอไอ้เต๋าแสงโอ้โหผม ติดนานมากทำไงดีครับเพิ่งเล่นอีฟิตไฟก็ยังไม่มีนี่เลยครับตัวนี้นะครับ skill 3มีมือลอยนะเกาะแตกมือลอยนะครับ skill 2ก็โยน debuff กลับไปแล้วก็ฮิวด้วยนะครับแจ่มมาก ปืนกลน้ำนะครับผมปืนกลน้ำเป็นตัวชี้เชียร์นะตอนนี้สามารถเอาเวกแล้วก็เอาไปเล่นในส่วนของ ใส่ rune เล่นได้เลยนะใน Necro นะครับฟาร์ม Necro บิดได้อยู่ตัวนี้นะก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ โอนี่น้ำ fill ได้ด้วยนะตอนนี้ก็ดีนะครับเป็นตัวตั้งรับนะครับเป็นตัวทีมตั้งรับอ่ะคือมันจะเก็บ stat จากเวลาเพื่อนเราโดนตีนะมันก็จะแบบเก็บ stat แล้วก็เอาไปตีตีโอ้โหโคตรแรงเลย skill 2ยังกระธาตุมืดทุกคนปา2ทีนะครับแล้วก็ดูดเลือดขึ้นมาด้วยนะเนี่ยมันเรียกว่าดูดเลือดไหมมันเรียกว่าฟื้น HP นะเท่ากับความเสียหายนะ 30% ของความเสียหายนะครับก็เรียกว่า ตี เท่าไหร่ตี100ได้เลือดมา30นะครับอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีตัวไหนอีกหมดแล้วนะสำหรับธาตุน้ำนะผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละนะครับ ต่อมาธาตุลมเพื่อนๆธาตุลมนะครับ3ดาวนะ3ดาวธาตุลมมีตัวอะไรน่าใช้บ้างครับผมฮาปี้ลมนะตัวนี้ต้องปั้นนะครับเอาไว้เปิดเกาะคือปรับมาใหม่นะครับจาก monster ที่ไม่มีใครปั้นทุกคนปั้นหมดเลยเดี๋ยวนี้ เอาไว้เกาะแตก skill 1 2 3มีเกาะแตกหมดเลยนะครับใส่ rune ไฟ3เซต speed สัก120นะ เอาไว้เปิดเกาะใน golem นะครับคุ้มมากผมก็ใช้อยู่เมื่อกี้ในฟาร์ม golem เนาะ อินุลมปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้นะกิฟฟอนนะครับกิฟฟอนลมเนี่ยถ้าใครที่อยากได้ตัวที่เล่นเกรดวับ speed ได้ดีๆเนี่ย speed ต้นสูงก็ปั้นได้ครับตัวนี้ก็มีติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังแล้วก็สามารถทำเป็นสาย crit dam ได้นะ skill 2เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างแรงเวลาพุ่งชนก็คือหักดาบแล้วเกาะแตกนะครับแล้วก็ skill มันจะแรงตาม speed อยู่แล้วนะเนี่ยนะฮะ ก็เกาะแตกจิก skill 1ไปนี่โอ้โหบอกเลยว่ายิ่งเป็นธาตุน้ำนะ สะดุ้งเลยนะฮะ แล้วก็ยังสามารถเอาไปเป็น lead ต่างๆได้ด้วยเพราะว่า lead เนี่ยนะ เพิ่มพลังโจมตีธาตุลม30เลยนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นข้ามมายาวที่แมวลมเลยนะแมวลมเป็นตัวที่ดีครับเวลา wake 2แล้ว เมื่อติด buff แดงนะครับน้องจะตีคีเสมอแล้วก็ damage แรงด้วยนะไม่ต้องทำ speed สูงเพราะ speed ต้นสูงอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องทำ cri rate นะครับฉะนั้นเนี่ยเป็นอีกตัวที่ดีในการลงดันนะแจ่มมากๆนะครับพวกหนอนสีพวก dungeon ต่างๆนะครับอย่าง golem อย่างเงี้ยลงได้สบายเลยเนาะธาตุลมตัวต่อมานะครับแต่ก่อนนะ ทำไมมันหายากจังธาตุลม ก็มีคอนะคอปเปอร์นะที่น่าปั้นนะครับใช้งาน คล้ายๆกับแฟงไฟเลยแต่ว่าคอปเปอร์เนี่ยนะครับต้องทำ defense เยอะหน่อยนะครับค่า3เนี่ยจะตีทะลุ defense ต่อเมื่อค่าพลังของเราเนี่ยนะครับสูงกว่าฝั่งตรงข้าม50นะฮะ เอาไปตีพวกตัว damage อะดีมากเนาะแล้วก็หมดยัง3ดาวธาตุลมนะถ้าข้ามตัวไหนไปเพื่อนๆฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับหรือว่า ฝากด้วยนะพี่ตัวนี้มันก็ปั้นได้นะผมว่าเก่งอะไรแค่ฝากด้วยนะครับ หัวลมอันนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเชียร์นะแต่ว่าก็ยังเล่นได้เนาะถ้าใครอยากจะเล่นได้แบบสาย damage หลีก speed นะครับนี่ตัวนี้ต้องมีนะโจ๊กลมนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ไป skill 3ทะลุ defense คือมันเป็นมอน5ดาวยังได้เลยจริงๆนะ <laughs> มันเป็นมอน5ดาวถ้าเกิดว่าอยู่ๆมาวันหนึ่งเนี่ยมันกลายเป็นแบบว่าเนี่ยโจ๊กลมอ่ะนะครับจะกลายเป็นมอน5ดาวแล้วนะอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ดีแหละเป็นมอน4ดาวนะไม่มันหาง่ายกว่าเดิมเนาะนะครับไอดีเด็กหลายๆบ้านน่าจะมีตัวนี้เก่งมากครับผม แล้วก็แฟนทอมไม่เท่าไหร่เนาะแซ่ลมก็ไม่เท่าไหร่เนาะ ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าดีนะ สามารถ buff ดาบ balance เลือดได้นะเป็นตัว heal ตัว support แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตัว support มันมีเยอะแล้วน้องก็เลยตกกระป๋องนะไม่ว่าจะเป็นน้องฟานนะครับโทเทมลมโอ้โหถามว่าแล้วใครจะมาปั้นน้อง <laughs> นะไหนยังจะมีตัวลาคูนี่อีกโอ้นะฮะ หลากหลายตัวนี้เลยครับเพื่อนๆที่น่าปั้นเนาะลุงเถื่อนนะครับ skill ดียังไง skill 1ก็ไม่เท่าไหร่ skill 2ตีติดตาประทับ skill 3เป็นการปาฝานนะครับผม เป็นการเรียกว่าเฟี้ยงฝานเนี่ยคล้ายเฟี้ยงบูมแมลงเพื่อนๆเฟี้ยงโดนทุกตัวเลยนะแล้วก็จะได้ buff speed แล้วก็ buff ดาบด้วยนะครับผมนี่นะก็ค่อนข้างเก่งนะ skill มีรายละเอียดมากกว่านี้เองนะแต่ไปอ่านเองแล้วกันนะครับก็มีรีวิวอยู่ในช่องนะ เก่งนะครับอดูวิทอันนี้ควรปั้นนะเพราะว่าตายแล้วถ้าเกิดสมมติว่าตายเกิดมามันก็จะ ไปฆ่านะไม่ใช่ไปฆ่าไป skill ใส่ก่อนไป skill ใส่คนที่ฆ่ามันนะมันก็ติดตาประทับนะไป skill 2ใส่นะครับแล้วก็ได้ turn ก็ตีทีหนึ่งนะฮะ เหมาะกับการเล่น Guild Wars Six War ได้อยู่แล้วก็เอาไปลงมังกร3หัวครับผมเนาะเอาให้มังกรฆ่าแล้วเกิดมาแล้วก็ไปตีมังกรนะ ใส่ตาประทับต่อมานะครับผมพินลมตัวนี้เก่งมากนะมีประกันชีวิตด้วยเนาะแล้วก็ล้างฮิวได้คล้ายธาตุไฟนะครับ จัก ไม่ค่อยเชียร์นะจัก2ตัวไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ ข้ามมาไมเรียเลยแล้วกันตัวนี้เป็นสายแปะพิษนะครับตัวละครสายเริ่มต้น fill ได้นะครับใครที่ไม่มีตัวแจกพิษดีๆตัวนี้ปั้นได้ก่อนช่วงต้นเกมเอาไปใช้ก่อนนะครับยักษ์ลม ก็เป็นตัวที่ดีนะฮะ อันนี้ก็คือ damage ทำตาม HP นะ ก็มาถึงก็เฟี้ยงหินขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับรอฝั่งตรงข้าม skill แล้วก็ตุ้มระเบิดนะ เล่นเก่งมากใน Guild Wars Six War นะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งใครใส่ Guild Wars ต้องปั้นเลยตัวนี้นะ เป็นการแบบว่าไปยั่วยุฝั่งตรงข้ามให้มาตีแล้วตัวเองก็กลายเป็นหินแล้วก็สะท้อน damage นะครับโอ้โหแจมนะปั้นได้ไม่เสียหาย โอนิลมนะครับใช้แค่เฉพาะในกิวอลซิกวอลนะก็คล้ายๆกับโอนิน้ำปั้นได้ไม่ปั้นได้แต่ถ้าเชียร์ทำสามท่านหลักเชียร์ธาตุไฟนะโลโบลมปั้นได้ครับตัวนี้เนาะ เป็นตัวลบ buff แล้วก็สามารถทำ CC โดยการ stun ได้ด้วยครับ ควรปั้นควรปั้นถ้าใครมีแต่ว่าเอาไว้ปั้นหลังๆนะเอาไว้เริ่มแบบว่าตีคนแล้วต้องการแบบว่าลบ buff หรือว่า ทำ stun CC ใส่ค่อยปั้นนะครับ หมดแล้ว4ดาวนะในความรู้สึกของผมเนี่ย3-4 ดาวก็มีแค่นี้นั่นนะที่เราควรทำเนาะนะครับมันจะช่วยให้ ID ของเราเนี่ยพัฒนาได้ไวขึ้นนะครับนี่เห็นไหมพอพูดเสร็จเราก็มาขาย rune ที่ฟาร์มกันไว้โอ้โหเมนี้สวยจัดเลยเพื่อนๆ เมนี้สวยจัดเลยครับ ขออนุญาตบวก rune โชว์ทีได้ไหมเม็ดอื่นขายนะอันนี้ speed 4ขี้เกียจบวก เม็ดนี้บวกไปเลย12นะครับไม่ได้เลยไม่ดีเดี๋ยวขอรีแล้วกันโอ้โห ไม่ดีจริงด้วยฮะ <laughs> ไม่น่าบอกเลยไม่ดีขอรีแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยรีแล้วกันเนาะ แต่มันสวยนะคีย์มันห้อยอยู่ข้างบนไงลองรีสักเม็ดนึงไงเผื่อจะได้ speed 27โชว์คนดูไปโอ้โหนี่ฮะ พอแล้วครับเลิก <laughs> เดี๋ยวไว้ขาดเหลือจริงค่อยมารีนะโอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบนะครับไกด์มือใหม่นะผมทำไปประมาณน่าจะ 5-6 คลิปละนะครับผม นี่นะ FC นะครับในวันนะน่าจะโพสเกี่ยวคลิปนะครับก็ไปติดตามช่องกันได้ นะครับนี่ผมเป็น FC ในวันอยู่นะเผื่อในวันผ่านมาดูนะครับ นะ ก็ นี่ครับประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆอยากดูคลิปอะไรเพิ่มคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวผมมาทำให้นะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม